สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวผัดทะเลถาด เมนูนี้เจเอาใจเด็กๆที่บ้านเลยล่ะค่ะ กุ้งหมึกขนกันมาให้หมด รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนข้าวผัดหอมๆนุ่มๆ มีกุ้งหมึกจัดเต็ม ราดพริกน้ำปลาหน่อยคือปังไม่ไหว ใครที่ช่วงนี้อยากหาเมนูอร่อยๆให้เด็กๆที่บ้านทานแล้วก็ช่วงปิดเทอมนี้เนี่ย เจแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ ใครที่หิวแล้วก็ไปเลย เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกระเทียมใส่ลงไปโขลกได้เลย โขลกให้แหลกดีค่ะ เมื่อโขลกแหลกแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำหมึกที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นให้หมดเลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดีเลย ต่อจากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อน ตามด้วยกระเทียมและผัดได้เลยค่ะ ผัดให้กระเทียมของเราส่งกลิ่นหอมได้เลย จากนั้นแล้วก็ตามด้วยกุ้งที่แกะไว้หมึก แล้วก็ผัดได้เลยนะคะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี กลิ่นหอมมาก เมื่อส่วนผสมเริ่มสุกใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊ใช้ไปเลย 3 ฟอง และค่อยๆคนให้ไข่แตกตัวดี เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วใส่ข้าวลงไป ยีข้าวให้ทั่วกระทะ และก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ จากนั้นผัดได้เลยนะคะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดของเราให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทย ต้นหอมซอย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดี กลิ่นตอนนี้คือหอมมากไม่ไหว เอาละเด็กๆที่บ้านหิวแล้วล่ะค่ะ ยกเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวผัดทะเลถาด เมนูนี้คือรับรองได้เลยว่าเด็กๆที่บ้านต้องติดใจแน่นอน หมึกเอ่ยกุ้งเอ่ยจัดเต็มมาก ใครที่อยากทำตามก็ไปเลยค่ะ จัดเลยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ